ตอบคำถามนะคะที่แม่ๆถามมานะคะว่าใส่ตัวอ่อนแล้วนะคะนั่งเครื่องบินได้ไหมนะคะเพราะบางคนเนี่ยอยู่ต่างจังหวัดแล้วก็เข้ามาทำเด็กหลอดแก้วที่กรุงเทพนะคะเอาเป็นว่าครูก็อยากจะฝากข้อคิดเอาไว้ให้กับแม่ๆที่มีลูกยากอะนะคะคือถ้าเรามีลูกยากอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเรา safe มากไปเนี่ยดีกว่าน้อยไปเนาะเพราะฉะนั้นการนั่งเครื่องบินเนี่ยมันอาจจะมีในเรื่องของความกดอากาศที่มีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าในเรื่องของการ landing ที่บางครั้งอาจจะแรงหน่อยมีการกระแทกนะคะเพราะฉะนั้นเปอร์เซ็นต์ตรงนี้อาจจะทำให้เราเนี่ยพลาดได้เราอุตส่าห์บำรุงไข่นะคะเก็บไข่นะคะปฏิสนธิเป็นตัวอ่อนเลี้ยงตัวอ่อนถึง blastocyst ส่งตัวอ่อนคัดโครโมโซมผ่านแต่สุดท้ายเรามาพลาดกับเปอร์เซ็นต์เล็กๆตรงนี้คือพลาดแม้กระทั่งเปอร์เซ็นต์เดียวมันก็คือพลาดนะคะเพราะฉะนั้นก็คือเอาเป็นว่าเจ็ดวันหลังใส่ตัวอ่อนเนี่ยนอนอยู่บ้านพักผ่อนอยู่บ้านดีที่สุดนะคะถึงอย่างไรก็ตามนะแม้กระทั่งว่าตั้งครรภ์ไปแล้วนะคะสามเดือนแรกก็ถ้าไม่มีความจำเป็นก็อย่าเพิ่งเดินทาง นะคะอย่าเพิ่งเดินทางดีที่สุดนะคะแต่ถ้ามีความจำเป็นนะเราก็ต้องเลือกการเดินทางที่ safe ที่สุดนะคะ